ไม่มีใครมา
ไม่มีใครเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่ง
ครับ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 
แม่พ่อลูกสองคน
แล้วก็ผู้บริหารใหญ่ก็คือ
ผมต้องเป็นหลัก
อ่า
ถ้าผมล้มหายตายจากไป คนที่จะเป็นหลักก็พี่กับน้องต้องช่วยกันประคอง
อ่าต้องช่วยกันบริหาร
ช่วยกันดูแลกับแม่ไป
เออ อืม
หรือว่าใครที่ ล้มหายตายจากไปก่อนก็ไม่ทิ้งกัน
อืม เราบอกลูกไหมคำนี้เราบอกลูกไหม
จะดูแล ก็ สอนตลอดพระสอน
บอกเลย อย่าเถียงกัน
แม่ก็เกิดปราบพระ
อืม อืม
แม่เมียนตาโน
เดี๋ยวพูดภาษากลาง
แม่มีทุนอยู่
เออ
ภาษาไทยครับ ขอภาษาไทยหน่อย
<laughs>
มาแสนแสนสองแสน บางทีคือเราซื้อเราต้องใช้เงินทุนใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ
แกก็เลยเอาแกมีเดี๋ยวแกจะให้มาทำทุนก่อน
นี่ไอดอลผมเลยนะเนี่ยเสี่ยสุนอ่ะ
อืม
แก
ใช
ให้มาทำทุน
ไอด่อลผมเลยนี่
ใช่ใช่
แล้วเงิน200,000เนี่ยเราซื้อ วันนี้เราซื้อพรุ่งนี้เราก็ขาย
อืม
มันไม่ใช่เราเหมือนเราซื้อทองหรือว่าซื้อที่ดิน
อืม ครับครับ ครับผม
ซื้อที่ดินคือซื้อวันนี้เราก็ต้อง อีกปี2 ปีหรือ10 ปีต้องขายแต่ว่าซื้อพวกมันพวกข้าวพวกไม้
เออ
ซื้อวันนี้
เราต้องซื้อมาขายไป
ครับซื้อ
ดูไว้ครับดูไว้ครับทุกคนครับ
เออ
มาวันนี้
อืม
นี่เสี่ยสุน
ตอนเช้าก็ขายออก
ใช่
กว่าแกจะมีมาได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
เพราะเราจะขาดทุนไม่ได้ มัน
มันทางไม่ได้
แกวางแผนแบบ
ใช่
เงินมันก็
สุดยอดเลยครับ แล้วก็
นั่นแหละ
เงิน 200,000สามารถมันซื้อ
สู้ครับ
ของได้
อืม
กิจการรุ่งเรืองครับโตขึ้นเรื่อยๆครับ
วันวัน วันต่อวันคือว่าวันต่อวัน
เอาเดี๋ยวผมพูดจริงๆนะนี่ ผมขับนะรถพ่วงใหม่อ่ะ
ให้มันได้มาก่อนน่ะ
เออ
แต่ว่าแนวโน้มคือ
นี
มันต้องมี
่
ครับแต่
ตรงไหน
ไอ้ซุปเปอร์คริป
ตรงไหนดีก็จะไปตรงนั้นเลยเนาะคนเราเนี่ยฮะ เฮ้
แหมพูดน้อยใจหรือเปล่าเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย
เฮ้ เฮ้
ก็ดูอ่ะ ขับมาแต่โยกเกียร์ก็ไม่ได้อ่ะ แค่โยกเกียร์เล่นแค่เนี้ยโยกไม่ได้
บางทีนะ ราคาคุยหรือเปล่าอะไร
<laughs>
อืม
เปล่า คือไม่ได้คุยหรอกเราแชร์ความรู้กันไป
ครับผมครับผมก็
อืม
แต่ก็สังเกตดูได้ว่าตั้งแต่ผมเริ่มทำมาตั้งแต่แรกผมก็ไปตาม
คือผมเข้าใจ อ่า
step step step
อืมใช่
ผมจะไม่ได้
ผมเข้าใจเลย
ไปตามสเต็ปไม่ก้าวกระโดด
ผมจะไม่ก้าวกระโดด
อืม
อืม
จะไม่ข้ามช็อต
อืม
คือจะไปพอก้าวทีละก้าวทีละก้าวไป
คือต้องรู้ว่าเราไปไหวหรือไม่ไหว
ไหวหรือไม่ไหวเราต้องดูด้วย
นั่นแหละ
อ่า
แต่บางทีเราคิดที่จะไปปุ๊บ
อ่า
คนถือเงินคือแม่บ้าน
เออ
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยถือเงิน
อ่า
ผมจะได้เงินแสนเงินหมื่นมาผมไม่เคย
ผมหาอย่างเดียว
ผมหาอย่างเดียว
ไม่
อืม
ผมมาอยู่นี่ผมรู้เลยว่า
ยิ่งลูกทุกวันเนี่ยผมก็ให้คลิปเป็นคนไปเก็บเงิน
เออ อืม
ไปเทแล้วไปเก็บเงินอย่างวันนี้ก็ไปเก็บมา100,000แล้ว
อืม
ก็ให้เขาไปเจรจากันไป
ครับผม
แต่เขาก็โทรมาผ่านเราอยู่แต่เราก็บอกเดี๋ยวให้ลูกเข้าไปนะครับ
อืม เออเดี๋ยวให้ลูกเข้าไป
อืม
นะจะลดจะ
อืม
อะไรยังไงก็เดี๋ยวคุยกับลูกไป
เออ
อืม
คือผมจะไม่ทำ
เอาหลบเน่ไอ้สติ๊กเกอร์น่ะนะเอาหลบเน่ สติกเกอร์เหรอ
คือ
<laughs>
อันที่จริงผมไปประสานงานอะไรเองได้นะ
<laughs>
ครับ
แต่ผมไม่ทำ คือผมจะสอนให้ลูกผมเป็นคนเข้าไปหา
นี่
ไปดูนายหน้าหรือว่า
เพราะว่าลูกโตๆมีครอบครัวกันหมดแล้ว
เออ
จะเป็นนายหน้า หรือว่าจะเป็นลูกค้าเราที่เขาจ้างเรา
อืม
จะไปเก็บเงินหรือว่าจะไปต่อรองไปคุยต้องให้เขาเป็นคนืไป
อ มใช่ใช่
อืม
ถ้าผมไปเองลูกก็จะไม่เก่งจะไม่
ใช่ อืม
อืม
รู้จัก
ไม่รู้ครับผมอ่า
อืม
เราก็ต้องถอยออกมาเขาโทรมาเอาเดี๋ยวผมให้ลูกเข้าไปนะ
ครับ เออให้ลูกไป
เขาก็จะได้รู้จักลูกเราบางทีงาน
เดี๋ยว ผมถามหน่อย ไอ้ประเภทหกล้อที่กำกับค่าตักให้รถแมคโครนี่มันเป็นยังไง
โอ้พวกนั้นก็ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องให้มาใกล้เลย
เดี๋ยว อันนี้พูดนี่ถึงใครนี่
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ไม่ก็ผมเคยเจอไง
เอาเนี่ย
ใช่ไหม
ประเภทที่กำกับเนี่ยแมคโครต้อง80
คนที่
รถดำต้องเหลือเท่านี้
โอ
ผ้มเคยเจอไง ผมก็เลยถามเสียสุนว่าเคยเจอไหม
เท่าแก
โอ
คุมไมโครนะ
เอ้ อ
อ๋อ
ผมจะบอกนะเท่าแกคุมไมโครนะ
เออ
เริ่ม เช้าขึ้นมาเปิดตาเลยต้องไปเอาน้ำมัน
เออหนึ่ง
อืม
หนึ่งน้ำมัน
น้ำมัน เออ
อืม
รถ10 คันมันก็ต้อง10,000 กว่าบาท
เออ
เออ
นี่คือควักทุนไปแล้ว
ควักทุนไปแล้วเออ
เออ
สองข้าว
อืม
อืม
มื้อเช้า
อืม
อืม
นี่ควักทุนไปแล้ว
ควักทุนไปแล้ว
อืม
แล้วก็ สาม เคลียร์ทาง
อืม
เออ เออ
สี่ต้องไปหางาน
เออ
เออ
ห้า ทางหลวง
เออ
อืม
ตำรวจนี่ห้า
อืม
เออ
หนักๆนะ
ห้าห้า
อืม
ห้าหนักๆนี่ต้องคิด
เออ
และต้องเคลียร์ให้ได้
อืม เออต้องเคลียร์ได้
อืม
เอาไล่ถึงรถดำเอารถร่วม
เออ
อ่า
เออ
ตื่นเช้ามา
มี
อืม
เช็ครถ
ไม่ต้องทำอะไร
ต้องทำอะไร
เออ
รอวิ่งอย่างเดียว
ที่บ้านไม่มีเครื่องเป่ากรอง
รอวิ่งอย่างเดียว เออ
เออ
มาเป่าอยู่กับ ทีมงานไมโคร
แมคโคร
อืมอืม
อืม
ถามว่าไมโครคิดค่าน้ำมันไหมไม่ได้คิด
อ่าไม่ได้คิด
ไม่ได้คิด
บางทีเพ้อจาระบีวางเอาไว้เอายืมก่อน
เออ
<laughs> ยืมจาระบีแมคโครไว้อัดก่อน
ยืมจาระบีผมขอยืมไหมจาระบีก่อนจาระบีถังเท่าไหร่
ใช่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 
<laughs>
แล้วก็มาเอาข้าวเช้าผมก็กิน
อืม อ่า
เออ
นี่ครับ
เสียผมเติมน้ำมัน
อ่า
เออ
วิ่งไปไม่มีใบขับขี่ไม่มีอะไรตำรวจก็
อืม
เออตำรวจมา
ไม่จับเพราะว่าเขา
อืม
จับ
เคลียร์
ใครเคลียร์
อืม
สบายห้าอย่างสบาย
เออ อืม
ครับ
อืม
ดูไว้ครับดูไว้ครับรถร่วมที่ชอบกำกับ
ตอนเย็นมาไม่ได้กลับบ้านกินข้าว
ค่าตักแมคโครน่ะดูไว้เด้อ
อืม ใช่
เผลอๆเหล้าเบียร์ก็ต้องให้ซื้อให้
เท่าแก่แมคโครเขารับผิดชอบ
เออ
กิน
แค่ไหนครับ
คือมันรับผิดชอบหมด
เออ
อืม
แล้วเวลาดูบิลเขาเขียนว่าค่าข้าว200
เขาหักแค่100
ค่า
เดียวเองข้าว
ค่าเคลียร์100แค่นี้เองโวยวาย
อืม อืม
เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบ
นั่นแหละ
แล้วทีนี้ไปเท
อืม
เสร็จรับงานมา
เออ
อืม
เสร็จงานปุ๊บ เอ้าจ่ายตังค์ครับนะ
เอ
เอ้าเถ้าแก่มาเอาตังค์นะไม่ใช่
อ อืม
เถ้าแก่เดี๋ยวสิ้นเดือนนะ
เออ
อ่า
อ้าว
แต่เราก็สำรองจ่ายก่อนแล้ว
เราก็
นั่นแหละ
ไอ้รถร่วมมาก็เถ้าแก่ผมเบิกตังค์
เบิกตังค์
ผมก็ต้องควักทุนให้อีก
อืม อืม
เออ
ใช่ไหม
พอเราไปเบิกปุ๊บเขาขอลดอีก
อ้าวขอ
ขอ
น
รถ
ลดอี
าน
อีกแต่บัญ
ก
<laughs>
ชีทีมงานเขาส่งมาเต็ม
เออ
เราไม่ได้ห่างไม่ได้ลบ
เออ
อืม
เนี่ย
บางที่อ่ะไม่ได้เงินก็มีเนาะแต่เราจ่ายไปก่อนแล้ว
มี
ก็เราจ่ายไป
ใช่
จ่ายรถดำไปก่อนแล้ว
แล้วเราไม่ได้เงิน
อืม
2-3 หมื่นมันก็ตกภาระอยู่กับแมคโคร
อ่า ภาระอยู่กับเราเลย
เราจะมาคิดย้อนหลังว่า รถร่วมไอ้เจ้านั้นเขาไม่จ่ายเรา
อ่า อ่า
30,000 นะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เขาได้ไปแล้ว
ต้องมาส่งให้ผมคืนไหมไม่มี
ครับ
เออไม่มีหรอก
ไปแล้ว
อืม
เออเขาไปแล้ว
นี่นะครับผมอยากจะบอกเลยเถ้าแก่แมคโคร
นี่
ใหม่ๆที่คิดอยากจะเล่นน่ะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ทุนสำรอง
คุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เขาเล่นทำไมเขารุ่งจังเลย บางทีมันเก็บเงินไม่ได้ก็มีใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้แน่นอน
เราสเปรย์ให้หกล้อไปก่อนก็มี
เออ
นายหน้า
อ่า
เบิกตังมานายหน้า
โดนโกงมาน่ะ
อืม
บางทีนายหน้า
เจ้าของแมคโครน่ะรับเต็มๆอืม
เขาก็ต้องบริหารครอบครัวเขา
ใช่
ยักเอาเงินเราไปใช้
อืม
ในนอกทิศทางถึงเวลาเราไปเคลียร์บินบอกว่าตังไม่พอ
อืม
อืม
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
เออ
20,000 30,000เนี่ย
อ่า
ใครรับภาระ
ครับ
นั่นแหละ
เรารับภาระแมคโครรับภาระ
เรา
บางทีรถดำเขาไม่รู้นะ
เอารอฤดูกาลหน้าแล้วค่อยเคลียร์กัน
ครับบางทีรถดำไม่รู้
เออ
บางทีฤดูกาลหน้าเอา
เรื่องนะ เพราะเราไม่ได้คุยบอก
เราต้องผิดใจกันก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้ว
อืม
ผมบอกว่า โอ้ถ้าไม่นิ่งพอนี่ อย่า
ถ้าไม่มีทุนสำรองพอเนี่ยอย่านะครับ
อื
ครับ
มันไม่ใช่สวยหรูเหมือนที่เราคิดนะ
มไม่ได้เลยใช
บาง่ทีเล่นรถเก่า
<laughs> ผมบอกไว้เลย
รถไมคโครเสียรถไรเสียอีกเราก็ต้องไปอีกเยอะ
อืมอืม
อืม
ไม่มีใครอยากจะไปวิ่งกับคุณแล้ว
ครับ นั่นแหละ
อืม
บางทีมีงานวิ่งเอา
อืม
งานใกล้มา
เออ
งานไกลบอกว่าติดธุระ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
เออ เนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ย เอามาอีก2 ขวดนะ
เอามาวะ
อันนี้จ่ายแล้วเนี่ย นี่ป๋าอะไรไปเอานะ
ป๋าไปเอา
ไปเปิดเอง
โอ้ยผมไม่กล้าแล้วผมจ่ายตังค์แล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาก็คิดตังค์อีก
เปิดมานี่นะตู้นี่
เออไปเปิดมาพี่ไป
<laughs> ไม่จ่ายไม่
ไป
ไป
จ่าย
เอามา ไปเอามา
นั่นขู่ผมแล้ว
อืม เนี่ย
<laughs> ขู่ผมแล้ว
ครับรถดำครับฟังไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกำกับหรอกว่าแมคโครต้องคัดตักแค่นี้แค่นี้แค่นี้ครับ
รถดำ
แมคโครเขารับผิดชอบเยอะ ผมก็รู้ครับ
เอามา
นี่
เจ็ดศูนย์น่ะเอาอีกไหม
เห็นไหมเสี่ยซุนพูดมาเนี่ยจริงๆอะครับ
ไม่เอา
เอาอีกสักป๋องหนึ่งไป
เรื่องจริงเลยนะครับ
ไม่เอาพอแล้ว
แกเล่นแมคโครก่อนผมครับนี่
เราเล่นเราอย่าไปเห็นเขารถใหม่เราอย่าไปใหม่ตามเขา
อืม
ผมเล่นตั้งแต่สมัยไอ้พุกลุกอ่ะ
เออ
ไอ้ฮิตาชิ55เห็นไหม
เออเออ
ผมขับผมคลุมฝุ่นตลบตะแลง
เออ
ทำไม ผมขับได้ทั้งวัน
เออ
เพราะผมสู้ไง
เออ
ผมลากรถออกไปงานพวกที่เขามีรถใหญ่กว่าเขาเขาหัวเราะ กะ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  ผมก็บอกลูกว่า
<laughs>
ให้เขาหัวเราะไป
เอ อ
สักวัน
อืม
ว่าสักวันหนึ่ง เราขยันและอดทนแล้ว
อืมอืม
สักวัน พอทุกวันนี้ผมมีแมคโคร2ตัวรถดำ3คัน
อืม อืม
ผมตั้งทีมได้อย่างสบายๆผมไม่เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่ถ้าผมพอแค่นี้ผมนอนกิน
สบายเลยเนาะ ไม่มีมวด
ได้อยู่
อืม
แต่ว่าเมืองพอผมไม่มี
หนึ่งพอมีเราพอมีเหรอเราคิดเราพอทำเราพอก้าวไปได้เราก็ทำเนาะ
ผมไปเรื่อยๆ ผมไปเรื่อยๆเรา พอก้าวได้เราก็ไป ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปอวด เห็นเขาเอาป้ายแดงมาก็ไปเกทับเขา
อืม
เห็นเขาได้งานเราก็ไปตัดเขามันไม่ใช่วิสัย
ครับ อืม
ไอ้พวกที่ชอบตัดหรือว่าชอบ อวดว่ามีเครื่องจักรดี ของมือหนึ่งมือสองผมไม่ได้นี่แหละ ให้เขาหัวเราะไปเราเดินไปตามก้าวของเรา
ให้ยอมให้เขามีงานทำไป
ยอม
เราโจทย์
สักวัน
<laughs>
เราก็ไม่ได้โจนะ
ไม่บางทีเราก็
บางทีเราก็ปล่อยเขาไปคุณทำได้ก็ทำไป
ยอมไป อืมทำได้ทำไป
ผมชอบ
เปิดหน่อย
ทำได้ก็ทำไป
อย่างพ่อแม่เราเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็บอกว่าสุขภาพร่างกายเราไม่ดี
อืม
พอแล้ว ให้ลูกให้หลานมันคิดมันทำไป
พอแล้ว
แต่ถามว่าลูกหลานเราอายุแค่นี้มันคิดอะไรไม่เป็นหรอก
อืม
เรานำผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ครับ <coughs>
บางทีลูกมันถามว่าเอ้าทำไมคนนู้นรู้จักพ่อ
อืม
มันไม่ได้คิดว่าพ่อเนี่ยเริ่มสร้างตัวมาตั้งแต่พ.ศ.ไหน
อืม
รู้จักคนมากี่คน
ครับ ครับ
เห็นแต่ว่าพ่อให้ไปประสานงานต่อเนี่ย มาอวดเก่งว่าโอ้เขารู้จักคนนู้นคนนี้
อืม
อันที่จริงไอ้คนที่
อืม
เองรู้จักพ่อรู้จักมาก่อนเป็น10 ปีแล้ว
อืม
ไอ้ที่พ่อโยนให้เองไปรู้จักต่อก็เพราะพ่อวาง รากฐานให้เอง
อืม
แต่ถ้าพ่อไปประสานงานเองไม่ให้เองไปรู้จักเขาเองก็ขับแต่แมคโครขับแต่รถดำไม่ต้องไปรู้จักใครนะเองเดี๋ยวเรื่องเงินเดี๋ยวพ่อจะไปเก็บพ่อจะไปเคลียร์เอง
อืม อืม
เองก็ไม่รู้จัก
อืม
แต่ทุกวันนี้เองรู้จักหมดพ่อให้รู้จักหมด
อืม
พ่อก็จะถอยเริ่มถอยมาทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว
เออ เราก็ต้องเริ่มถอยเนาะ
จนว่าลูกแข็งแกร่งจริงก็
ใช่
บริหารกันไป รถแมคโครสองคันแบ่งกันคนละคันไป รถดำสองคันแบ่งคนละคันไป
อืม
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 ร้านหุ้นส่วนขายได้กำไรเท่าไหร่ก็หารกันไป
ครับ
คือจะไม่ว่าไอ้คนนู้นได้โน้นได้นี่อย่ามาดักคอน้ำเน่าว่าพ่อรักคนนู้นมากคนนี้มากอย่า
เออ
ไม่ต้องมาอ้าง พ่อทำทุกอย่าง พ่อไม่ได้เอาไปด้วยหรอกพ่อ
เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละครับ
ก็แค่ กินวันนี้อิ่มแล้วก็นอนหลับแค่นั้นแหละ
อืม
ครับ
ทำกับเพื่อโลกอ่ะแหละ
พ่อไม่เคยได้ไปเที่ยวเตร่ไปเข้าร้านอาหาร
อืม
อืม
ไปมีกงมีกิ๊กหรือว่าอยากไปนั่งกินแบบชิวๆคนเดียว พ่อไม่เคย
อืมอืมอืม
อืม
พ่อก็อยู่ในระเบียบของพ่อคืออยากหาเงินหาทอง อยากให้ครอบครัวมีความสุข
อ่า
ไม่เคยเมาเละเทะมาต้องมาด่าลูกด่าเมียว่านู่นนี่ไม่เคย
อืม ครับ
เงินหาได้รับเงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่เคยยักเงินว่า
อันนี้จริงอยู่อันนี้เรื่องจริงอยู่
อืมอืม
เท่าที่
เอาไปใช้อย่างอื่นไม่
ดูเสี่ยซุน
ครับ
เคย
แล้วแกเป็นคนที่แบบ
เนี่ย
คนทำงานอ่ะเพื่อครอบครัวครับเพื่อครอบครัว
ร่างกายน่ะ ตอนเช้าบางทีต้องลุกคลานขึ้น
ตอนนี้แกก็ยังทำอยู่นะครับ
แต่ผมก็ต้อง
ยังปล่อยไม่ได้
ทำ
ต้อง
ผมไม่เคยอ่อนแอ
ให้ลูกๆแข็งกว่านี้ครับ
สู้
สู้
ยังประคับประคองอยู่ครับ
เราไม่เคยอ่อนแอให้ลูกหลานได้เห็น
ใช่ผมสู้
แต่อันที่จริงร่างกายเรามันอ่อนแอมาก แต่เราไม่เคยให้ใครรู้ว่าเราอ่อนแอหรอก
อืม อืม
ผมไม่เคยผมไม่เคย
ผมจะยืน
ผมไม่เคยยอม
นั่นแหละ
ผมไม่เคยยอมเลย
นี่ครับ เอาตัวอย่างไว้นะครับทุกคนครับ เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย นี่